ต่อไปเราจะมาลากเส้นนะครับ ไอ้เส้นมันจะมี top กับ bottom layer นะครับ ก็คือด้านบนด้านล่างเป็น PCB ด้านบนด้านล่างนะ ทีนี้ผมจะใช้ปริ้นหน้าเดียวปริ้นหน้าเดียวมันก็ต้องลากข้างล่าง ข้างล่างก็คือ bottom layer เลือก layer ข้างล่างก่อนนะครับ เลือกเสร็จ แล้วกด เลือก layer เสร็จแล้วเรากด PT นะครับ PT จะได้เป็นลูกศรมา แล้วก็ลากไป คือเราคลิกปุ๊บ อันไหนที่มันเป็นแสงสว่างครับ เราก็ลากไปหาตรงนั้นแหละ ลาก ถ้ายกเลิกก็คลิกอย่างเราลากมานะ ถ้าเราจะยกเลิกเส้น เราก็คลิกขวา มันก็จะหายไปเลย นี่ก็กาว ยกเลิกคลิกขวา หรือกด ESC ก็ได้นะครับ มันก็ออกเหมือนกัน ต่อไป ผมไม่ชอบมันขยับแบบทีละ step ละ1 มิล เราก็มาตั้งใหม่ 0มาเลยอ่ะ นี่ แล้วก็มา P T ใหม่ ทีนี้มันก็ลากง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับ กาว นี้ลากไปก่อนนะครับ ฝึกใช้ เครื่องมือไปก่อน ความสวยงามเดี๋ยวก็ฝึกทีหลังก็ได้ นี่นะครับ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ย หรือว่าบางคนอยากจ้ำเนาะ เส้นมันไปไม่ได้แล้ว เราอยากจ้ำแล้วก็มาตรง มันจะมีเป็นแพดนะครับ แล้วเราต้องเลือกคลิกขวาก่อนนะครับ ตรงนี้มันเป็นดอกดาวลงมา อย่างที่ผมบอก คลิกขวา เลือกที่แพด จะได้เป็นวงกลมมา เราอยากได้ตัวไหนเราก็วางที่เส้นก่อน สมมุติว่าผมจะจ้ำ ไอ้ตอนนี้ก็แล้วกัน ขาหนึ่งเนี่ย ไอ้เน็ต U21 เนี่ยผมก็วางไว้ที่มันเลย คลิกทิ้งไป ทีนี้ผมก็เลื่อนได้ละ นี่ครับ มันก็จะมีเส้นบอกเลยว่ามันต่อจากตัวนี้นะ เนี่ย ผมมา copy วงนี้ คลิกตรงกลางมันอีกทีนึง กด Copy ก่อนนะครับ กดที่ตัวมันคลิกซ้าย แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ Ctrl C มันก็จะมีลูกศรขึ้นแบบนี้ เป็น เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นกากบาทแบบนี้ก็แล้วกัน กากบาทแบบนี้เราก็มาเลือกมากดที่ center ตรงกลางอีกทีนะครับ ถ้าเราไปกดที่อื่นมันก็ได้ แต่มันเป็นระยะที่เราจะลากเมาส์ครับ ระยะยังไงผมจะ ถ้าผมมากดตรงนี้ ปั๊บ เรามากดทิ้งไปก่อนหนึ่งรอบนะ แล้ว Ctrl V เนี่ยมันเป็นระยะแบบนี้ ผมก็ ใช้ไม่รู้จะใช้คำยังไงมันเป็นแบบเนี้ย ที่ขวาผมไม่เอาเนาะ ผมจะเอาใหม่แบบลากปลอมหนึ่งผม Ctrl C แล้ว มันจะมีลูกศรแบบนี้ใช่ไหมผมกดตรงกลางอีกทีนึง แล้วผมก็กดข้างนอกเลย พอกากบาทมันหายนะผมกดข้างนอกทิ้งไปเลย แล้วก็ Ctrl V นี่ทีนี้มันจะติดกลางเมาส์มาละ ผมจะจ้ำตัวนี้ใช่ไหมครับ มันก็ต้องมี2รูใช่ไหมผมก็เอา แพดตัวเนี้ยมาวางทับตัวนี้อีกทีหรือทับตัวนี้ก็ได้ เพื่อจะให้มันคอนเน็กกันให้มันเชื่อมต่อกัน ให้มันเป็นชนิดเดียวกันว่างั้นเถอะเป็นไทป์เดียวกันนะ ทีนี้ผมก็ลากไปได้ละผมจะจ้ำข้ามตัวเนี้ยมาวางตรงนี้นะ ตัวนี้เส้นประมาณนี้ แล้วเราก็ลากไป P เราก็ลากเส้นเหมือนเดิมนะ P T ก็ได้ก็ไปต่อฝั่งนู้นถ้าฝั่งนู้นมัน มีวงจรอะไรที่ต้องจำข้ามกันไปนะครับ